สวัสดีค่ะ Piyathida ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาคุณมาเที่ยวทะเลที่ใกล้ๆไทเปที่สะดวกที่สุด เดินทางมาง่ายที่สุดโดยคุณสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที แล้วก็เปลี่ยนเป็นรถเมล์สาย แปดหกสาม แปดหกสอง ก็สามารถที่จะมาถึงที่นี่ได้ ง่ายมาก ไม่มีใครพามา ไม่ต้องกังวลว่าไม่มีรถขับหรือขับรถไม่เป็นนะคะ ไม่มีเพื่อนมาคนเดียวก็ได้ ง่ายมาก สวยด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะ และที่ที่ดิฉันกำลังพูดถึงนั้นเขาเรียกว่าจินซานนะคะ มันจะอยู่ในเขตของจินซานในนิวไทเป ฉะนั้นการเดินทางก็ง่ายๆเพียงคุณเดินทางโดยการนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาลงที่ สถานีตั้นสวยนะคะ แล้วก็ออกประตูสอง แล้วก็เดิน มาทางขวามือคุณจะเห็นป้ายรถ ป้ายรถบัสเยอะๆนะคะ แล้วคุณก็ดูป้ายว่า ป้ายรถ บัสสายแปดหกสามกับแปดหกสอง สองสายสามารถที่จะเดินทางมาได้ ตลอดการเดินทางทั้งสองเส้นทาง ทางด้านขวามือคุณจะเห็น ภูเขา ทางด้านซ้ายมือคุณจะเห็นทะเลตามภาพนี้เลยค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็จะเป็นท่าเรือฟูจีนะคะ แล้วตรงนี้เขาจะมีตลาดขายปลา ตลาดขายอาหารทะเลนะคะ หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าอุยกัง ซึ่งเนี่ยนะคะ เรือที่เขาออกไปจับปลาก็จะมาจอดตรงนี้ แล้วพวกของสดก็จะมาขายที่นี่ สามารถที่จะเข้าไปซื้ออาหารทะเลได้ บรรยากาศดีมาก
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give,
ท้อง ฟ้าสวยงามมากสวยงามมากค่ะ
you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you. About you.
การมาเที่ยวคนเดียวนะคะ ถ่ายรูปตัวเองไม่ได้ เราก็ถ่ายรูปเงาตัวเองไปก่อนละกัน เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู เอ่อ หอคอย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ หอปราการนะคะ ของฟู่กุ้ยเจียว ตรงนี้เราอยู่ที่ฟู่กุ้ยเจียวก่อน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ก็ดูภาพชัดๆนะคะ โอเค ไปค่ะ เดินไปอีกนิดนึงตรงนี้นะคะ จะมีที่ที่ให้เรามาเช่าสำหรับกางเต็นท์ได้สำหรับกิจกรรมครอบครัว พาเด็กๆมาลองใช้ชีวิตแบบ เออ มากางเต็นท์นอนดูที่นี่ เขาก็มีให้เช่านะคะ สะดวกสบาย แล้วก็ไม่ไกลจากไทเปมาก ที่สำคัญ มีกระถินด้วย ล่อตาล่อใจมาก เดี๋ยวจะต้องเก็บกลับบ้าน
Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. And when I think Out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now.
เห็นภาพริมทะเลแล้วเป็นไงคะในการนั่งรถเมล์ซึมซับบรรยากาศสวยงามข้างทางนะคะ แนะนำถ้าเกิดคุณมีเวลามากเนี่ยให้คุณนั่งรถไปจนถึงจินซานแล้วก็ค่อยนั่งรถกลับมาเลือกที่ที่จะลงแต่ละที่แล้วก็เดินเที่ยวหรือว่าคุณจะเลือก เป็นจุดหลักๆอย่างที่ฉันมาวันนี้นะคะก็มาที่เอ่อดิฉันลงที่สถานีฟู่กล้วยถานะคะหลังจากลงที่สถานีฟู่ฟู่กล้วยถาเดินเข้ามามันจะมีป้ายแนะนำนะคะจะมีป้ายบอกทางว่าเดินเข้ามาเราสามารถที่จะไปที่ท่าเรือนะคะ ไปที่ตลาดปลาก่อนแล้วค่อยไปที่ ที่หอประภาคารนะคะแต่ว่าหอประภาคารเนื่องจากว่าช่วงนี้เขาปิดปรับปรุงก็เลยไม่ได้เข้าไปดูนะคะแล้วก็มาอีกที่หนึ่งที่ว่าเหล่าเมนะคะมาดูทะเลมาดูหาด
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
หลังจากที่เราเดินไปชมบรรยากาศริมทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเดินมาตามเส้นทางนี้ เพื่อที่จะไปขึ้นรถรถเมล์แปดหกสอง หรือว่า แปดหกสาม ไปที่ตั้นสวยได้นะคะ หรือว่าเราสามารถที่จะนั่งรถเมล์แล้วไปดูว่ามีจุดอื่นไหมที่เราสามารถที่จะเที่ยวได้นะคะ เพราะเรายังมีเวลาเหลือเยอะ
No more hate.
ที่เดินออกมานะคะ ก็เป็นภาพวาดตาม กำแพงบ้านนะ
Just admit that you're just afraid.
คะสวยงาม มีช้างหนูน้อยกำลังนอนอยู่
Let go of all your
นะคะ สวยจริง
fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Then we can live a better day.
ตอนนี้เราก็รอรถเมล์ที่จะไปที่ตั้นสวยอีก
Then we can live a better day.
สิบสองนาทีนะคะ รถแปดสาม
Then we can live a better
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live a better day.